สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนภา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป randomความรักให้กับชาว ธาตุดินนะคะ ธาตุดินมีราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะ บุญนภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ บุญนภาจะเปิดไพ่อ่านตามหน้าไพ่ว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องความรักให้กับชาวธาตุดินบ้างนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวมคำทำนายอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ The Fool โอ้ มีความสบายใจนะคะ ชาวธาตุดิน ช่วงนี้คุณมีความสบายอกสบายใจ อิสระเสรี The Fool โอ้หนึ่งเหรียญนะคะไพ่แห่งความโชคดีดวงดีนะคะเพื่อนๆ ชาวธาตุดิน บางท่านบางคนนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภทางด้านการเสี่ยงทายนะคะ คุณอาจจะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลก็ได้นะคะ หรือถ้าบางคนไม่มีโชคทางด้านการเสี่ยงทาย คุณอาจจะมีโชค ลาภทางด้านทางใดทางหนึ่ง ในเรื่องการเงินเข้ามานะคะ หรือคุณอาจจะได้เงินจากการทำงาน ได้เงินเยอะกว่าเดิม หรือได้เงินมาจากทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่แห่งโชคลาภดวงดีนะคะ ดวงดีในทางด้านการเงินการทองนะคะ หนึ่งถ้วย โอ้ ความสุขนะคะเพื่อนนี้คุณจะมีความสุขนะ ความสบายใจและความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ แปดดาบแปดดาบคืออุปสรรคและปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไฮโรแฟนไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ คุณได้แปดดาบแล้วก็ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะเพื่อนนี่ชาวธาตุดินนะคะ ถ้าคุณได้พบเจอ อุปสรรคและปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ คุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้ทาง ส่องแสงสว่างนำทางให้คุณ และแก้ไข ปัญหาตรงนั้นได้นะคะ ถ้าคุณทำบุญนะคะ หรือสวดมนต์ไหว้พระก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านด้วยนะคะเนี่ย ท่านคอยดูแลและปกปักรักษาคุณนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ว่าคุณจะ อยู่ที่ไหนแม้แต่ยามหลับยามตื่นนะคะ คุณจะปลอดภัยนะคะ หรือแม้แต่คุณจะนั่งรถนั่งเรือขึ้นเหนือล่องใต้ไปที่ไหนที่ไหน คุณจะปลอดภัยนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ เอาทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันนะคะ บุญภาจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ดูความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะว่า ไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องความรักให้กับชาวธาตุดินบ้างนะคะ ไพ่สำรับนี้เล็กค่ะเพื่อนๆสับง่ายนะคะ สามดาบ ชาวธาตุดินบางท่านบางคนนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอความรักที่ สามดาบ ความรักที่มีความผิดหวังเสียใจ ความรักคนของคุณนะคะ อาจจะดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่สามดาบคือคล้ายๆกับว่ารักสามเศร้าเราสามคนนะคะทำให้คุณผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ เดทนะคะนี่เดทคือการจบนะคะเพื่อนจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ย ชาวธาตุดินบางท่านบางคนนะที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนี่ย The Death แล้วก็สามดาบนะคะเนี่ย คนของคุณอาจจะดึงคนอื่นเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นะคะกลายเป็นรักเรามี3คนรักสามเศร้าเรา3คนนะคะเนี่ย The Death คือการจบนะคะเนี่ยคุณรู้นะคะเพื่อนๆเนี่ยรู้ และทำให้ความรักของคุณกับเขาข้างนั้นมันจบไปนะคะเพื่อน บางท่านบางคนก็อาจจะต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปเลยก็มีนะคะเนี่ย The Death ขึ้นมานะคะ สี่ถ้วยความเบื่อหน่ายนะคะเพื่อนนี่ทำให้คุณ คล้ายๆกับว่าเบื่อหน่ายค่ะเพื่อนๆเบื่อหน่ายในเรื่องความรักนะคะนี่ หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักของคุณได้จบสิ้นลงนะคะว่า The Death คือการเลิกลาหย่าร้างกัน การเดินหันหลังให้ กันไปนะคะเพื่อนเลิกลาหย่าร้างกันไปนะณตอนนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนที่เลือกความรักนะคะเพื่อนเลือกนะคะใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนี่เขามีคนมอบความรักยื่นความรักมาให้กับคุณคุณก็ไม่สนใจนะคะเพื่อน ไม่สนใจคุณเบื่อในเรื่องความรัก คุณไม่อยากได้แล้วความรักเหมือนที่ผ่านมานะคะเพื่อนเพราะมันทุกข์นะคะเนี่ยมันทุกข์ ผิดหวังและก็เสียใจมันทุกข์นะ จึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่เลือกความรักนะคะเพื่อนใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะตอนนี้คุณเลือกนะคะเพื่อนเลือก ถ้าเข้ามาแล้วทำให้ฉัน เศร้าแล้วก็เสียใจ มีแต่พลังงานลบๆให้กับฉันฉันไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะในความคิดของคุณนะไม่เอานะคะเนี่ย คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองณตอนนี้คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กถือดาบนะคะมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะตอนนี้นะเนี่ย ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยหลังจากคุณจบสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักที่ผ่านมาแล้วทำให้คุณหันหน้ามาทำงานนะคะเพื่อน ทำงานแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยนะคะเนี่ยทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อนะคะเนี่ย ดูดีมีเสน่ห์นะคะคนสวยคนหล่อคนหนึ่งนะคะคุณนะเนี่ย แล้วคุณมีพลังงานของความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของคุณนะคะเนี่ย แล้ว คุณก็เลือกงานมากกว่าความรักนะคะเมื่อเดี๋ยวนี้นะเลือกงานมากกว่าความรัก ไม่เอาแล้วความรักเหมือนที่ผ่านมาฉันทุกข์เหลือเกินนะคะทุกข์เหลือเกิน ฉันขอทำงานก่อนนะคะ ทำงานให้สบายใจให้มีความสุขก่อน ความรักเอาไว้ทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะนี่แต่คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะเพื่อนๆคุณนะแต่ถ้าใครเข้ามาคุณจะเลือกนะคะเพื่อนเลือก ใครเข้ามาแล้วทำให้มีแต่เรื่องแต่เรามีแต่ปัญหา เข้ามาแล้วเจ้าชู้อะไรประมาณนี้คุณไม่เอานะคะเพื่อนไม่เอาเด็ดขาดนะตรงนี้นะ หนึ่งดาบเนี่ย คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วนะคะเพื่อนสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วนะตอนนี้นะคะในเรื่องความรักนะคะ เก้าถ้วยเนี่ยคุณมารักตัวเองนะคะเพื่อนรักตัวเองดูแลตัวเองทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อนะคะ ความรักเอาไว้ก่อนนะคะคุณแนวคิดของคุณนะ คุณจะรอคู่แท้ของคุณเท่านั้นนะคะเพื่อนคนที่ใช่ของคุณเท่านั้นนะคะณตอนนี้ดูแลตัวเองรักตัวเองทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อนะคะชาวธาตุดินบางท่านบางคนก็ ความรักของคุณก็รักเพศเดียวกันก็มีนะคะเพื่อนๆชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้นะคะเนี่ย เก้าไม้เท้าเนี่ยความรักอึดอัดที่ผ่านมานะ ความรักทุกข์เหลือเกินความรักอึดอัดความรักที่ ไม่มีความสบายใจความรักที่ ทำให้คุณคิดนะคะเพื่อน คิดจนนอนไม่หลับในเรื่องความรักที่ผ่านมานะ เดี๋ยวนะตอนนี้คุณเข้มแข็งแล้วนะคะนี่คุณเป็นหนึ่งดาบแล้วเนี่ยเข้มแข็งแข็งแกร่ง คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยสวยหล่อนะคะตอนนี้นะ เนี่ยคุณหันหน้ามาทำงานนะคะทำงานอย่างหนักเลย แล้วตอนนี้นะคะเนี่ย ห้าดาบเนี่ยความรักที่ไม่แยแสไม่แคร์กันนะที่ผ่านมาที่คุณเจอนะ คนของคุณ ดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วทำให้เขาคนนั้นไม่สนใจคุณเลยนะคะเพื่อน ถึงแม้ว่าคุณจะดูแล take care เขาดีขนาดไหนเขาก็ไม่สนใจคุณเลยนะคะเนี่ย ทำให้ความรักของคุณทั้งนั้นต้องพังลงนะณตอนนี้คุณทำใจได้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะเนี่ย คุณเป็นคนใจดีด้วยนะคะเพื่อนใจดีใจบุญชอบทำบุญชอบสวดมนต์ไหว้พระด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางท่านบางคนนะชาวธาตุดินนะคะ นี่10 ดาบนี่ความรักที่ผ่านมาของคุณมัน ทำให้คุณเจ็บเหลือเกินนะเพื่อนๆเนี่ยทุกข์มากๆเลยทุกข์ เจ็บแล้วก็ทุกข์เหลือเกินเนี่ยนอนไม่หลับนะคะทุกข์อย่างหนักเลยที่ผ่านมานะคะชาวธาตุดินบางท่านบางคนนะเนี่ย คุณเจอความรักมาอย่างหนักหน่วงเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย บางท่านบางคนก็หันหน้าเข้าหาธรรมะนะคะเพื่อเยียวยาจิตใจตัวเองก็ได้นะคะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเพราะว่าไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะเนี่ยทำให้จิตใจตัวเองเข้มแข็งและ มีความสบายใจมากขึ้นนะคะเนี่ยที่ผ่านมานะเนี่ยแต่ณตอนนี้คุณสบายแล้วนะคะเพื่อน คุณสบายแล้วคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย The Fool เนี่ยความสบายอกสบายใจนะคะคุณณตอนนี้คุณจะไปไหนก็ได้ไปนะคะเพื่อน ชีวิตของคุณมีความสว่างไสวนะคะ ล้านลานะคะไปไหนก็ได้ไป นะคะเนี่ยตอนนี้นะ ไม่เหมือนที่ผ่านมาแต่ก่อนนะมีแต่ความมืดมนนะคะเพื่อนนี่10 ดาบนะคะ10 ดาบ7 ดาบอะไรพวกนี้นะ เนี่ยมีแต่ความมืดมนนะตอนนี้เป็น The Fool แล้วสบายใจแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ มีความสบายใจแล้วเนี่ย9 เหรียญคุณมีเงินนะตอนนี้นะคะเนี่ยทำงานนะคะน่ามาทำงานรักตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็มีเงินนะคะเนี่ยเก็บเงินได้นะคะคุณนะเนี่ยอยู่เป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณ เข้ามาดูคลิปนี้คุณเป็นคนสวยถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้คุณเป็นคนหล่อนะคะเนี่ยคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยมีเงินนะคะมีเงินใช้จ่ายแบบสบายๆไม่เดือดร้อนนะคะตอนนี้นะคะเนี่ย ใจดีใจบุญด้วยนะคะคุณเนี่ย ใจดีใจบุญชอบทำบุญนะคะ จิตใจเมตตานะคะ The Sun นะคะชีวิตของคุณตอนนี้สบายแล้วนะคะเพื่อนนี่ชีวิตเป็น The Sun เรียบร้อยแล้วนะคะคุณนะคะนี่มีความสว่างไสวนะคะและคุณจะได้พบคู่ของคุณนะคะเพื่อนนี่ความรักที่ดีนะคะ The Sun คือความรักที่ดีคู่แท้นะคะเพื่อนคุณจะได้พบเจอคู่แท้รักแท้นะคะเพื่อนนี่ ชาวธาตุดินนะบางท่านบางคนนะ เด็กถือเหรียญ เขาคนนี้นะคะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ ถ้าคุณได้พบได้เจอและได้พูดคุยกับเขาคนนี้นะคะคุณเชื่อใจเขาได้เลยนะคะเพื่อนๆเขาคนนี้ เขาสามารถดูแลคุณได้ คนคนนี้นะเขาเป็นคนใจดีนะคะ สามไม้เท้าคือคนที่ใช่ของคุณนะคะชาวธาตุดินบางท่านบางคนถ้าหากคุณรอคอยคนที่ใช่ของคุณอยู่นะคะคุณจะได้จบการรอคอยแล้วนะคะวันนี้10 ดาบคือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ยคุณจะได้จบการรอคอยคุณจะได้พบเจอคู่แท้ของคุณนะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณนะคะจะเป็นความรักที่ ไม่ปล่อยกันไปไหนนะคะเพื่อนนี่กอดกันไว้ไม่ยอมปล่อยมือกันไปไหนเด็ดขาดนะคะนี่ เพราะว่าเขาคนนี้เคยผ่านสถานการณ์เขาจบกับความรักมานะคะเขาคนนี้อาจจะเลิกลาหย่าร้างกับคนของเขาก็ได้นะคะนี่ เขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเพื่อนนี่เขาเจอความรักมาตอนนั้นเขาทุกข์นะคะเขาทุกข์ณตอนนี้เขาอยากจะได้ความรักที่เป็นคนที่ใช่ของเขาเท่านั้นนะและเป็นความรักที่มีความสบายใจเป็นความรักที่ไปไหนไปกันเป็นความรักที่ ถ้าเขาคนนี้ กับคุณได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันเขาคนนี้จะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนนะคะเพื่อนนี่ เพราะว่า คุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขานะคะ เขานี่แหละคือคนที่ใช่ของคุณด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าคุณทั้งสองคนต่างคนต่างรอคอยคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ เมื่อได้มาพบมาเจอกันแล้ว จะไม่ยอมปล่อยกันไปไหนเด็ดขาดนะคะ ความรักครั้งนี้ควรจะเป็นความรักที่คอยดูแล take care กัน เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะเพื่อนๆ ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขานำความรักที่ดีๆมามอบให้กับคุณ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างจังหวัดต่างตำบล หรือคนไทยเราไปทำงานที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้นะเนี่ยเขาเป็นคนดีนะคะเพื่อนนี่เขาเป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณให้กับทุกคนเลยนะคะเนี่ยไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะเนี่ย ความรักที่เป็นกัลยาณมิตร ให้กับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ Devil นะคะ ความรักที่ลุ่มหลงนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนนะคะ ได้พูดคุยและได้พบเจอกันแล้ว ความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นความรักที่ลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะ เป็นความรักที่มีความสบายใจและก็ลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคือเอากันออกจากหัวไม่ได้นะคะ รักครั้งนี้นะ เนี่ยเป็นความรักที่ดีนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะมี Devil ขึ้นมานะคะ ถ้ามีหนึ่งถ้วยและมีไพ่ที่ดีขึ้นมาคือ Devil คนนี้ เขาจะมีความรักที่ลุ่มหลงให้แก่คุณอย่างมากมายนะคะเขาคนนี้นะ หนึ่งถ้วยคือความรักที่ดีนะคะเหมือนความรักที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์เขาคนนี้จะคอยดูแลคุณให้แขกคุณอย่างดีเลยนะคะคนนี้7เหรียญนะคะ Wheel of Fortune ความรักครั้งนี้คล้ายๆกับว่าชะตาฟ้าได้ขีดให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะเพื่อนๆนี่ ความรักของคุณความรักที่ใช่เนื้อคู่กันนะคะเพื่อนๆเพราะว่า The Sun ขึ้นมานะคะ เด็กถือถ้วยคนใจดีนะคะเพื่อน เขาคนนี้นะคะ เมื่อเขาได้พูดได้คุยใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะเขาคนนี้ เขาจะมีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อนนี้ เขาไปไหนไปไหนไปทำงานไปที่ไหนที่ไหนเขาก็ถือคุณไว้ตลอดเลยนะคะคนคนนี้ เขาจะทำอะไร เขาจะกินอะไรนะคะเนี่ยเขาก็คิดถึงแต่คุณนะคะเนี่ยเพื่อนถ้าเจออะไรสิ่งที่ดีๆคิดถึงแต่คุณนะคะเนี่ยอยากจะให้คุณได้รับสิ่งที่ดีๆไปกับเขาด้วยนะคะคนคนนี้นะ เพราะว่าเขาคนนี้เคยพบเจอความรักที่แห้งแล้งมาก่อนนะคะเพื่อนนี้ ความรักที่แห้งแล้ง อ๋อ เขากับคู่ของเขาอะ ในอดีตที่ผ่านมา ไม่เคยสนใจกันนะคะเพื่อนไม่เคยสนใจกันเป็นความรักที่ต่างคนต่างอยู่ เป็นความรักที่ คล้ายๆกับว่ามีคู่เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้เขาคนนี้นะ เขาพบเจอมาทำให้เขาทุกข์นะคะเหมือนทุกข์ในกับความรักของเขาในครั้งนั้นนะเนี่ย และณตอนนี้นะคะ ถ้าเขา ได้พบเจอความรักที่เป็นคู่ของเขานะคะ คนที่ใช่ของเขา เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คู่หรือคนรักของเขา ต้อง แห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเด็ดขาดนะคะคนนี้ เขาจะคอยดูแล take care ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนคนนี้นะ เนี่ยคนคนนี้เขาพบเจอความรักที่มีการปิดบังซ่อนเร้นความรักที่มีความแห้งแล้งนะ เนี่ยเขาทุกข์นะคะเพื่อนเขาจะ ไม่ยอมปล่อยให้ ความรักของเขาครั้งนี้กับคุณเป็นเหมือนที่ผ่านมาเด็ดขาดเนี่ย เขาจะไม่มีอะไรปิดบังคุณเลยนะคะเพื่อนนี่ เขาจะ มีอะไรนะคะมีอะไรเขาจะเปิดเผยให้คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะไม่มีการปิดบังอะไรคุณเลยนะคะเพราะว่าเขาคนนี้เขาอยากจะได้ความรักที่ มีความสบายใจความรักที่อยู่ด้วยกันยังมีความผาสุกนะคะเขาไม่อยากจะมีเรื่องมีราวหรือ เป็นความรักที่ ไม่สนใจไม่แยแสไม่แคร์กันเหมือนที่ผ่านมาเพราะมันทุกข์นะคะมันทุกข์เขาไม่อยากได้แล้วความรักแบบนั้นนะคะนี่ คนคนนี้เขามีพลังงานของความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของเขานะคะนี่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็เป็นคนสวยคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆคนนี้นะถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นคนหล่อคนหนึ่งนะดูดีมีเสน่ห์คนคนนี้นะ เนี่ยเขาถือคุณไว้ตลอดนะคะเพื่อนไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปที่ไหนที่ไหนที่ถือคุณไว้ตลอดเลยนะเนี่ย เขาเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้เขาเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะคนคนนี้นะ พลังงานของคนไกลนะคะคนนี้ ชาวธาตุดินบางท่านบางคนนะถ้าคุณคนรักของคุณนะคะอยู่ห่างไกลกันคุณกับคนรักของคุณอาจจะ ได้พูดคุยกันถึงเรื่อง การเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะเพื่อนๆนี้คุณอาจจะได้เดินทางไปพบเขาหรือเขาอาจจะได้เดินทางมาพบคุณก็ได้นะคะเนี่ย อัศวินถือไม้เท้าคนมีเสน่ห์นะคะคนคนนี้นะ มีเสน่ห์มากๆเลย ชาวธาตุดินนะคะ คุณอาจจะพบเจอคนรัก ที่อยู่ในธาตุ ไฟก็ได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือ ธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะไพ่ขึ้นมาทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้แล้วแต่ วาสนาของชาวธาตุดินแต่ละท่านแต่ละคนว่าคุณจะพบเจอคนรักในธาตุไหนราศีไหนนะคะ สี่ไม้เท้าการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะเพื่อนๆนี่โอ้คุณจะได้แต่งงานนะคะเพื่อนๆนี่ สองถ้วยความรักที่ดีความรักที่มองตากันรู้ใจกันเลยนะคะเพื่อนๆมองตากันและรู้ใจกันเลยนี่แหละคือ ความรักที่ดีของฉันนี่แหละคนที่จะมาเป็นคู่ครองคู่ชีวิต ที่อยู่กันไปยาวๆยังมีความสุขนะคะนี่คุณจะรู้กันนะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ โอ้ดีมากๆเลยสองถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วยคนใจดีมีเมตตานะคะถ้าเขาคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะเขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะเขาจะเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนรักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ 1เหรียญนะคะ1เหรียญคนสายเปย์นะคะเพื่อนๆคุณจะพบเจอคนสายเปย์ความรักของคุณนะคุณอยากได้อะไรเขาจะเปย์คุณนะคะเพื่อนๆนี่เปย์คุณหนักเลยนะคะ10ไม้เท้าขึ้นมานะคะเขาจะเปย์คุณอย่างหนักเลยคุณอยากได้อะไรนะคะ เขาซื้อให้หมดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขา รู้ว่าคุณนี่แหละคือ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุด ที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขานะคะเนี่ย ชาวธาตุดินบางท่านบางคนคุณอาจจะพบเจอคนรักจาก เพื่อนร่วมงานนะคะพัฒนามาเป็นแฟนนะคะพบเจอคนรักจากที่ทำงานนะคะเพื่อนๆ The Chariot นะคะ เมื่อคนทั้งสองคนนะคะได้แต่งงานได้อยู่ร่วมกันนะคะนี่คนทั้งสองคนจะพากันท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆท่องเที่ยวไปไหนไปกันนะคะไปเที่ยวกันไปกินข้าวนอกบ้านกัน นะคะเนี่ยไปทำบุญกันอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยเขาจะพาคนท่องเที่ยวนะคะ ราชินีถือเหรียญคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะนี่เขาเป็นคนรวยเขามีเงินนะคะเพื่อนๆนี่ หรือถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินนะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกัน แล้วคุณทั้งสองคนจะพากันรวยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญใหญ่เลยนะคะนี่ หนึ่งเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญเหรียญใหญ่คุณจะพากันรวยนะคะเพื่อนๆคุณจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ7ถ้วยนี่เข้าปีคุณนะคะแบบนี้หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วก็7ถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณอยากได้อะไรเลือกเอาเลยนะคะนี่เลือกเอาเลยเขาจะเปย์คุณอย่างหนักเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เขารักคุณนะคะคนคนนี้นะเขารักคุณเขาจะเปย์คุณนะคะเปย์คุณหนักมากๆเลยนะคะ10ไม้เท้าขึ้นมาคือเปย์อย่างหนักเลยนะคะนี่ อยากได้อะไรอยากได้อะไรเอาเลยอะไรประมาณนี้นะคะนี่เพราะว่าเขารักคุณเขารู้ว่าคุณนี่แหละคือคนที่ ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดของเขานะคะนี่ เขาจะเปย์คุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆนี่ เขาเป็นคนที่หน้าตาดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อนะคะมีเสน่ห์คนคนนี้นะ ดูดี10เหรียญนะคะนี่โอ้10เหรียญขึ้นมานะคะนี่อยู่กันเป็นครอบครัวยังมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะเพื่อนๆนี่ เนี่ยคุณทั้งสองคนนะคะนี่ เมื่อได้อยู่ร่วมกันคุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะนี่คุณจะมีบ้านคุณจะมีรถนะคะเพื่อนๆนี่ มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะนี่มีครอบครัวที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความรักของคุณทั้งสองคนจะอยู่กันไปยาวๆนะคะนี่มีหนวดมีเขาออกเต็มเลยนะคะนี่ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะอยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะคะ ชาวธาตุดินบางท่านบางคนนะ ความรักครั้งนี้นะคะ คู่แท้ของคุณ คุณอาจจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ได้นะคะคนนี้ เพราะว่าไพ่แห่งครอบครัวขึ้นมานะคะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้ว และ สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทอง ร่วมกันเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะนี่บางท่านบางคนก็ มีบ้านมีรถมีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันเรียบร้อยแล้ว อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านบางคนนะนี่ ความรักที่ดีๆของคุณนะคะ หรือบางท่านบางคนที่คุณกำลังพูดคุยกันอยู่นะคะเนี่ยติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่ นะคะ ถ้าคุณกำลังติดต่อสื่อสารพูดคุยและศึกษาดูใจกันอยู่ว่าคุณทั้งสองคน เป็นคู่ที่ใช่ของกันและกันไหมอะไรประมาณนี้นะคะนี่ถ้าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคู่เนื้อคู่ของคุณ เป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน ในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะได้แต่งงานกันนะคะเพื่อนๆนี้ คุณจะได้แต่งงานกัน คุณจะอยู่กันเป็นครอบครัวไปยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆนี้ จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยเพราะคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะนี่สองถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะแล้ว The Sun ขึ้นมานะ คุณจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวยังมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะนี่มีเด็กน้อยมีลูกด้วยนะคะเพื่อนนี่คุณจะรวยคุณจะพากันรวยนะคะเพื่อนในอนาคตมาข้างหน้านะนี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวธาตุดินทุกท่านทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต พบเจอความรักที่ดีรักแท้ มีความสุขสมหวังกับความรักทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ